เดินทางมาแล้วมันกลับไปก็ไปฝันก็ฝันดีอยู่ เนี่ยฝันดีฝันว่าได้กินนั่นกินนี่ผู้นั้นผู้นี้เอานั่นนี่มาให้พุ่นละ
อืม
จ้ะ ก็คิดว่าเลขอาจจะเข้า แต่ทุกอย่างเจ้าก็บ่การันตีแบบจังใดเจ้าก็ขอให้เป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางเจ้าก็บ่ว่าเออถือแท้เขาแท้จังซั่นจังซี่เจ้าก็บ่ขอเว้าเนาะค่ะเพราะว่าเจ้าบ่เว้าตัวใดเจ้าก็ขอให้เป็นแค่แนวทางคือเก่า ถือผิดก็อย่าว่ากัน แล้วทีนี้ เลขที่แต้วไปทำบุญเนาะค่ะที่ว่าอยู่ อยู่จังหวัดเลยหม้องที่แต้วเคยไปนอนเนาะค่ะที่เพิ่นให้เลขมาตลอด มาที่นี่แต้วไปแล้วแต้วก็ไปฝันเห็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแล้วเพิ่นก็เลยว่า มึงมาแล้วบ่พะนะว่ากูรอมึงมาโดนแล้วกูย้านมึงบ่มาหากูเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ มึงมาแล้วบ่ว่าซั่นมึงคือเงียบคือมิดแท้พะนะว่า อันเพิ่นก็คล้ายคือว่าเพิ่นก็สิส่งสิเครียดให้แล้วเพราะว่าแต้วก็บ่ได้ไปหาเพิ่นโดนแล้วเนาะสิเป็น2ปีแล้ว แต้วบ่ได้ไปหาเพิ่น บัดทีนี้คันพ่อแต้วไปปึ๊บ เพิ่นก็เลยเขียนให้เพิ่นเขียนตัวเลขให้เพิ่นว่าเอาตัวเลขตัวนี้เด้อ เอาไปคือเก่านั่นล่ะให้มึงคือเก่ามึงมาปานใดก็ให้มึงคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่าสิมีสิโดนปานใดก็ซ่างเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้หนูก็เลยว่า ห่วยโดนๆมาแล้วก็อย่ามาตั๋วกันเด้อว่าซั่นดอกไปเพิ่นก็เลยว่าเคยตั๋วอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อันบ่เคยตั๋วเด้เพิ่นว่าตั้งแต่มาปานใดกูให้มึงปานนั้นเพิ่นว่า แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยเขียนให้ เพิ่นเขียนให้มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เขียนให้เลขอัน452
อืม
เพิ่นเขียนให้บัดทีนี้แต่ว่าจุดธูปมัน ธูปก็ได้452อีกมันตรงกันเป๊ะเลย
ครับ
จ้ะ อันนี้คือก็อย่าว่าหลายตัวเนาะอันนี้ก็คือว่าเฮาไปทำบุญ ไปทำบุญแล้วก็ผู้เพิ่นเคยให้เพิ่นก็เขียนให้
ครับ
เนาะจ้ะ แบบที่นี่ก็อย่าว่าเออไปมื้อนั้นก็ตัวนี้ไปมื้อนี้ก็ตัวนี้ก็อย่าว่ากันทุกอย่างเจ้าก็บ่ให้เป็นแค่แนวทาง ตัวแต้วเองเจ้าก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิออกตัวใด ก็มี FC หลายๆท่านก็บอกว่า เอออัน ก็หลายๆคอมเมนต์เนาะก็บ่ก็อย่าดราม่าอย่าว่ากันเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวให้ก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเจ้าก็บ่ฮู้คือกันลางคนก็บอกว่า อิหยัง ลางคนเพิ่นก็บอกว่าอัน อิหยังล่ะ คือให้หลายโตแท้มื้อนั้นสิบ่หลายโตบ่คือเพิ่นเว้าความหมายคือจังมื้อนี้เนาะ
ครับ
ไปฮอดมื้อนั้นก็ตัวนึงมื้อนี้ก็ตัวนึง โอ้ <laughs> ว่ามันไกลเหรอ <laughs> เรียกเพิ่น นะ
0 เนาะ
เห็นมนๆอย่างเดียว
ก็ศูนย์กับเลขหก
กลมๆ796 790
7 7 9หยัง
มันจะเป็นแบบ
796กับ790
มันหางขาดขาดมาก
เออมันอยู่ในหันละ
หัวมาแล้วมันถอดหัวมา
จ้ะอยู่ในหันละ
แต่เห็นศูนย์ครับตัวว่าศูนย์
จ้ะก็ อย่าว่าหลายโตเด้อ FC เพราะว่ามื้อนี้แต้วมาแต้วก็มาแบบ ก็มาเดินสายบุญแล้วก็มาวงกลมให้ ก็มักตัวใดก็จังซื้อบ่มักก็เลี่ยงผ่านไปก็ได้เนาะค่ะจ้ะ
ครับ
บางท่านก็แต้วก็ขออย่างเดียวเพราะว่า อย่าว่ากันกับพ่อส่วนมากแต้วจะจือด่านี่ด่าหลายบางคนก็บอกว่าตัวเลขออกแล้วเราเป็นหยังคือจังเอามาลง ก็คือว่าท่านบ่ได้ติดตามไหมคะถ้าท่านติดตามแบบตรงๆท่านก็จะเห็นตัวเลขของแต้วเนาะค่ะ ก็ จังบางท่านก็บอกว่าเฮาสารพัดก็คือว่าเพิ่นบ่มีบุญวาสนาล่ะเนาะไป จังตัวของแต้วเองแต้วก็เสียในด้านนี้ เสียหยังที่เพราะว่าแต้วนั่นเห็นกับตัวเจ้าของ คือเป็นบุญเป็นกุศลของเฮาเนาะค่ะแต้วเป็นแต้วสร้างน้ำทำบุญมา จากคนที่แบบว่า ก็ตรงจากคนที่เคยมีหนี้มีสินนั่นล่ะไปก็จะมาได้เบิดหนี้เบิดสินก็ย้อนว่า แต้วได้เฮ็ดบุญนี่ล่ะ <laughs> อยู่ในหันล่ะ
ข้างเทิงบ่เอาข้างเทิงนี่บ่นะศูนย์บ่
ตัวเลข
หก
796
079
96 796
ดูแล้วยังไงก็เลขหก
796
ครับเลขทูป796
เลขธูป796
เลขทูปน้องแต้วจุด เลขทูปเสียงไทายเนาะ
96
796
ทายที่หน้าเขา
ก็อย่าว่าเหมือนนั้นเอ้ามันก็ยังจุดไปแล้วได้117แม่นบ่เหมือนนั้นเนาะ
ครับ
ก็ไปฟังเล่า <laughs> ก็อย่าลืมนะมื้อนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยง
ไปฟังเล่าแล้ว
ลองเอาไปเสี่ยงประเทศเพื่อนบ้านเบิ่ง เพราะว่า FC มันก็ถามแต้วหลายอยู่ว่าน้องแต้ว เล่นเลขเล่าเลขหยังเป็นบ่แต้วก็เล่นบ่เป็นเนาะค่ะก็ลองเอาตัวเลขที่แต้วให้มื้อนี้ล่ะจุดธูปให้ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง ยังตัวเลขเนาะค่ะมื้อนี้ แล้วแต้วก็สิปล่อยให้แล้วก็เน้นๆให้แล้วก็วงกลมให้
ครับ
ค่ะสิวงกลมให้
ครับขอ
FC
ครับ
สำหรับผู้งบน้อยเนาะค่ะสำหรับผู้อยากได้ตัวเน้นๆก็ซื้อเอาตั้งแต่ตัวแต่วงกลมให้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ก็ มันก็เอาแนวเอานอนบ่ได้เนาะ
อืม
ลางเที่ยก็ตัวแต่บ่วงกลมให้อาจจะออกก็ได้จังซี่นะก็ เสี่ยงเบิ่งคนละเล็กคนละน้อยเจ้าก็บ่ได้ว่าให้สนับสนุนเรื่องการพนันเนาะค่ะบ่ได้ว่า จังอันกลุ่มของแต้วนั่นเป็นแต้วบ่ได้มีกลุ่มเนาะค่ะก็อย่าไปหลงเสียจังบางท่านก็ว่าเลขแต้วนั่นคือหลายตัวแท้ เลขแต้วบ่ได้หลายตัวเนาะค่ะเพราะว่าจักผู้ใดเอาคลิปแต้วไปลงแต้วก็บ่ฮู้ ค่ะก็ฝาก ขออย่างเดียวค่ะแต่ขอแค่กำลังใจจาก FC ค่ะถือผิดก็อย่าว่ากัน เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทาง ตั้งแต่บางท่านก็บอกว่าเอาตัวเลขตั้งแต่มันออก503มาเลขว่าเคยเข้าจักเที่ย เขาอยู่เนาะค่ะถืออยู่ได้ผู้เพิ่นถือผู้เพิ่นมีดวงออกตรงซะ
อืม
ส่วนมากผู้เพิ่นบ่มีดวงล่ะเพิ่นจังบ่ถือ
อืม
<laughs> เพราะว่าเลขที่แต้วบอกไปวันนั้นมันเป็น93กับ 63 แต้วบอก
เขียนไม่ออก นั่น จาง
94กับ64ยังแต่วงกลมให้67บางท่านก็บอกว่าบ่มีบ่เห็นก็ถือว่าท่านเป็นคนแบบบ่มีดวงบ่มีโชคเนาะค่ะ
น้องแต้ว
ไม่ยัง
ขออย่างครับขอเลขบ่ครับ
ได้เวลา
ขอเลขครับโอ้มาเอาเลข
ได้เวลาเขียน
เขาบอกดวงกระซ้ำแล้วโจมไห้เนาะ
แล้วก็วงกลม
อันบ่แม่นโจมไห้หยังเด้โจมไห้ก็จ้าสิกันว่าเฮาเฮ็ดอิหยังเฮาให้เลขก็ได้
นี่มาจมหนึ่งนี่มาจม
มื้อนี้มาจม
มือมาจม
<laughs> โอ้ยไก่จมเนี้ยมันอยากระบายหลายมื้อ
ฉันไปทำอะไรให้คุณคุณถึงด่าฉัน
โอกาสเกิด 400
เออฉันไปทำอะไรให้พวกคุณคุณถึงด่าฉันได้ขนาดนี้
แม่นบ่
ไม่ปลื้ม <laughs> จบนะ
นะน้องแต้วจะเขียนให้
เขียนแล้วก็จะวงกลมให้นะครับ
มานั่นเนาะค่ะเพิ่นให้ของเฮาเนาะเพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นให้
เดี๋ยวน้องแต้วจะวงกลมให้เน้นๆแล้วนะครับ
เราไปที่นี่ เลขตัวนี้เนาะค่ะ เพิ่นบอกเพิ่นไปย่ำเนาะค่ะเพิ่นไปย่ำว่าเลข ก็ให้มึงแล้ว ก็เลยว่าตัวใด ไปเบิ่งที่ล่ะตอนกูบันไปอันเขามึงนั่นเพิ่นว่าจังซี่เนาะตอนที่ว่าเพิ่นตบอันนี้เนาะ แล้วก็สิขอปิดเอาตัวนี้ไปเลย ได้ล่ะ
79
079เนาะ
079
เราว่าเอาตัวที่ว่าเถียงกันนั่นแหละยังมีเราก็บ่ยอม
เอา
079
เอา78เล่านั่นล่ะ
057 079
78 78
ยังมีว่าเลขกูน้ำเลขกูน้ำ
เขียนไปแล้ว
เลขที่แต้วมากเนาะ ตอนนั้นก็คือแต้วก็ลงไปแล้วว่า68บางท่านก็สิว่ามีเปลี่ยนแปลงบ่
8
เลข3ตัวเนี่ยเดี๋ยวก็ให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะเดี๋ยวสิว่าหลายตัวเนาะ
ครับ
เขาไปจับคู่เอาเนาะ
เพิ่นไปจับเอาตัดเอาอะค่ะเดี๋ยวสิว่าปล่อยหลายตัวแท้
เอาของเก่า ย้าย
แม่นอยู่บ่ล่ะปู่
ไม่เห็น
ถามเราดีๆถามเราเบิ่งเน้นๆเลยน้องแต้ว
เอาเน้นๆจะเน้นตัวไหน
เลยงวดนี้ โค้งสุดท้ายแล้ว
บ่ออกอับอายอีหลีเด้
วงกลมให้เน้นๆเลยงวดนี้
เอากระดาษนี่ได้บ่
บ่ผิดก็อย่าว่ากันเด้
กระดาษ A4 ได้บ่
เขา หาของเก่าว่าพี่แล้ว
เอากระดาษ
บ่หลายตัวดอก
ขอหลายตัว ขอเน้นๆขอเน้นๆจักโตสองโตแน่น้องแต้ว
เอาสีแดงวงกลมให้เลย
เอาสีแดงสีแดงสีแดง
วงกลม
สีแดงแรงฤทธิ์
สีแดงวงออกบ่ สีบ่ชัด
นะ เดี๋ยวรอแคปนะครับ
เมื่อนั้นปู่ไปให้ปู่ไปเข้าฝัน
ครับ
ก็ไปเห็นอยู่ศาลเพิ่นก็คือ057
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นไปบอก เพิ่นมาเลขก็ปล่อยให้แล้วปล่อยให้ไปแล้ว ปูดมปูดมแล้ว
อากาศ
สิแม่นก็สิแม่นตัดเอาอยู่ในหั้น
ผมแล้วนะครับ
เอาวงกลมให้ตัว
วงกลมเน้นๆเลย
แล้ว
079
079
โอ้เลขอยู่ในหลักกิโลตัวนี้
เพิ่นว่าเด้เลขอยู่หั่นเพิ่นว่า
นะครับ เลขอยู่ในหลักกิโลเลย
079นะครับผม
079วงกลมไว้เน้น
079ตัวเน้น
54
79แล้วก็
54 2ตัว
54
เน้น
54แล้วรอแคปรอแคปรอแคป
บ่วงกลมหลายดอกเอาอีกตัวเดียวก็พอละวงกลมไม่ไปวงกลมเพิ่นหลายหลายเพิ่นสิได้ เนาะตัดสินใจให้
ปึ๊บ
ของยายมี่นี่ล่ะไป
78
โชว์เลยทีนี้
079
54 78รอโชว์รอแคปรอแคป
0
รอแคปครับมาแล้ว
สู่คนเด้อสู่คนเด้อ
แคปหน้าจอเลยเนาะ057ตอนนี้วงกลมคือ079กับ78
079
แคปหน้าจอ
แต้วทางนี้มัน
9
52 54
เออ
แต้ว
ให้จับภาพแป๊บนึงน้องไปเก็บทั้งหมด
หมุน
แคปหน้าจอ321
แคปหน้าจอได้จ้ะผู้ชมแคปหน้าจอได้จ้ะ
แคปไว้แคปไว้แคปไว้
โค้งสุดท้ายวงกลมให้เน้นๆเนาะวงกลมเน้นๆตัวที่วงกลมเลย079 78
เลขถูกของเฮานั่นอันเนี้ยกว่า796นะคะ
796 790
796
796 790ก็ได้เนาะค่ะ
เพราะเดี๋ยวผมมันขาดครึ่ง
มันขาดเครื่องหนึ่ง
ครับ
หางมันขาดหางมันขาด
แต่ไม่ได้เขียนให้นะคะ เขียนอยู่บอก
เขียนบอกว่างๆเอาน้อย
เขียนกับล่างตัวน้อยๆก็ได้
สีแดงเลยสีแดงเลยสีแดงเลย
ค่ะ
เขียนสีแดงเลขทูป
เลขทูปหางขาด
796 790
ถูก
โอ้โหเห็นบอกไปทั่วเลยดิไป
ตัวนี้น่าจะตัวเน้นของน้องแต้ว079
ว่าจะสั่น
วงกลมให้เนาะ
ได้เนาะหรือว่า790ก็ได้เนาะ
79
มีแล้วไงมีแล้วไงนั่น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 
796 790มันมีอยู่แล้วนะข้างบนน่ะ079นะ
เลข6เลข9อันเดียวกันนั่นแหละเลข6เลข9ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ถูกนะคะหรือว่าถูกก็ได้ค่ะถูกแน่นอน
ทูบ
เลข6เลข9ไปกลับก็ตัวเดียวกันเนาะ
เดี๋ยวแคปไปเลย
มีน้ำกันอยู่แล้ว
แคปตามนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะหมุนมาให้ดูนะครับ
เพราะ
79
เกียรออกข่าวไปแล้ว
อืม
แคปได้แคปเลย
มาออกเต็มๆเลยเนาะวันนั้นเนาะ
แคปหน้าจอได้จ้ะ FC
เจ็ดเขาเต็มๆเลยเลข
สุดท้ายน้องแต้
หรือจะเอาไปเสียง
057วงกลมให้เน้นๆ079
ตัวหนังสือสีแดงนี่ไปลาวก็ได้นะครับ
8
ไปเที่ยวฟังโค้งก็ได้ตามโค้งไป
ตัวแดงๆนั่นคือเรียกเลขถูกเด้อ
ค่ะถูกนะคะ
ถูกเลขถูก
ถูกแล้วใช่ไหม
เลขถูกนะคะ
ตัวสีแดง
ตรงๆสามตัวตรง
ทูบสีแดงเล็กๆเลขทูบก็เลขในนั้นแหละเลขตัวเดียวกัน79 76นั่นแหละ
079
หน้าจอและขยายดูด้วยจ้ะ FC
ส่วนเลขทูปก็มีเลข
สีแดงเลขทูป
796 790นะครับ
7